สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเปิ้ลก็มีคลิปดีๆมาฝากเด็กๆนะคะ คลิปวันนี้เป็นคลิป Jigsaw ผลไม้ เด็กๆอยากจะเล่นกันหรือยัง ถ้าอยากจะเล่นกันแล้ว ไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
นักเรียนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ยนักเรียน เป็นรูปสับปะรดนะคะ คุณครูจะฟั่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อกันใหม่นะคะ อันที่เราเล่นเนี่ยเป็นแค่ผลไม้ชนิดเดียวนะคะ คุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ หลังจากนั้นมาเราจะผลไม้หลายๆอย่างมารวมกันนะคะแล้วเราก็จะมากางกันนะคะเราเปิดดูแผ่นแรกเลย เปิดดูเลยนะคะ สับปะรดเราหน้าตาเป็นยังไงนะ เปิดออกมาแล้วใช่สับปะรดไหมคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสร็จเราก็ต้อง มาขยับขยายกับมัน เอ๊ะใช่ไหมเนาะ ไม่ใช่อีกแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดูซิว่าใช่ไหม เอ๊ะใช่ไหมเนาะ ไม่ใช่อีก แล้วดูสิคะว่าทำไม มันใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ดูสิคะใช่ไหม ไม่รู้ว่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ทำไปเรื่อยๆ อ้าว เป็นสับปะรดหรือยังคะลูก อันนี้เป็นสับปะรดแล้วนะคะ นักเรียนเล่นได้ไหมคะ คุณครูหวังว่านักเรียนเล่นได้นะคะ อันนี้เป็นแบบง่ายๆก่อนนะคะ คุณครูจะเล่นให้ดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้คือแตงโมนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะฟั่มนะคะ แล้วเราจะมาต่อกันนะคะ เราฟั่มเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูนะคะว่า เราจะมาต่อแตงโมได้ยังไง พลิกมาหนึ่งอันนะคะ เราพลิกมาเรื่อยๆนะคะลูก อ้าว ดูสิ มันจะเป็นแตงโมกันได้หรือเปล่าเนาะ นักเรียนดูสิคะมันได้ไหมเนี่ย เอ๊ะมันได้ไหมคะ นักเรียนต้องสังเกตนะคะข้างๆและตรงกลางมันใช่ไหม ถ้ามันไม่ใช่นะคะนักเรียนก็ต้อง ขยับมันใหม่นะคะ ขยับอีกเอ๊ะใช่หรือยังนะ อ่ะเราเปลี่ยนอันนี้ซิใช่ไหม นักเรียนคิดว่า อันนี้เป็นแตงโมหรือยังคะ ใช่ค่ะเป็นแตงโมแล้วนะคะนักเรียนคุณครูคิดว่านักเรียน สามารถเล่นได้นะคะ โอกาสหน้าเราจะมาเล่นอันใหม่กันนะคะ คลิปนี้คุณครูจบก่อนนะคะ เด็กๆดูนะคะรูปอะไรเอ่ยรูปเชอรี่นะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะฟั่มแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะ แล้วก็หมุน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 ไปหมุนไปเรามาเปิดดูนะคะ เอ๊ะเชอรี่หน้าตามันเป็นยังไงเนี่ย เรามาดูซิใช่เชอรี่ไหมเนาะ เรามาดูนะคะว่าใช่เชอรี่ไหมนะ เอานะคะนักเรียนดูนะคะนักเรียนต้องมีความสังเกตนะคะว่า เรามีจุดอยู่ตรงไหนที่เราจะวางได้นะคะ เอาโอเค ใช่ไหมเนาะ ใช่ไหมเนาะไม่ใช่เห็นไหมคะเราต้องสังเกตนิดนึงนะคะว่า มันจะใช่เชอรี่ไหมเนาะ เราต้องพลิกไปพลิกมานะคะลูกของอย่างเงี้ย เฮ้มันใช่ไหมเนาะเชอรี่ เชอรี่ของเรามันใช่ไหมเนาะ ตกลง เราได้เชอรี่มาแล้วนะคะลูกนี่แล้วก็กดลงนิดนึงนะคะ นี่ได้เชอรี่ออกมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปนะคะเด็กๆคลิปนี้จบ นักเรียนมาดูภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพองุ่นนะคะเดี๋ยวเราจะฟั่มกันแล้วเราจะมาดูนะคะว่าเราจะมาต่อองุ่นได้ยังไงนะคะ เราก็หมุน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 ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็กางออกมานะคะ เราจะมาเรียงภาพองุ่นกันนะคะ นักเรียนต้องสังเกตนิดนึงนะคะ ว่าอันไหนมันจะอยู่ก่อนอยู่หลังนักเรียนดูนะคะมันมีใบใช่ไหมคะเราใช้ใบต่อกันเห็นไหมคะถ้าใบมันต่อด้วยกันได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปร่างของมันเลย นักเรียนเห็นไหมคะอันนี้คือองุ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะคลิปสุดท้ายของคุณครูจะทำผลไม้รวมนะคะทั้ง4อย่างเลยนะคะ นักเรียนดูนะคะตอนนี้ครูเอาผลไม้หลายหลายชนิดเลยเอามารวมกันนะคะเราจะมาจัดรูปผลไม้กันค่ะ เวลานักเรียนจะทำนะคะ นักเรียนต้องสังเกตนิดนึงนะคะ เราดูยังไงว่าจะจัดได้ถูกต้องหรือไม่ เราดูสีของมันก่อนค่ะ ว่ามันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันไหมนะคะ ถ้ามันเป็นผลไม้ชนิดเดียวกันนะคะ เราก็เอามารวมกันไว้ก่อนนะคะ เราถึงจะค่อยมาทำนะคะ นี่เรามาดูภาพแรก ภาพแรกคุณครูจะทำอะไรนะ แตงโมนะคะลูก เอ๊ะ มันใช่แตงโมหรือยังนะ อ่ะ ยังไม่ใช่ เราก็ขยับไปขยับมานะคะ เราก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะลูก มันใช่แตงโมของเราหรือยังเนาะ อ้าว ได้แตงโมหนึ่งลูกแล้วลูก แตงโมนะคะ ชิ้นต่อไป เราเอาสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองเป็นรูปอะไรเนาะ สีเหลือง สับอะไรเนาะ สับปะรดนะคะ สีเหลืองเป็นสับปะรด แล้วก็เอามาวางเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูนะคะว่า มันจะเรียงยังไงนะสับปะรดเนี่ย เราได้ละสับปะรดหนึ่งลูก ได้สับปะรดไปแล้วใช่ไหมคะ อ้าว ตรงนี้ยังเหลืออีก2ชิ้น เอาอะไรดีนะ เอาสีแดงออกมา สีแดงคือลูกอะไรเนาะ สีแดง อ้าว ลูกอะไรเนาะ สีแดง เรามาดูกันสิคะลูก ว่ามันเป็นลูกอะไร เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าเนาะ นักเรียนดูสิคะว่ามันใช่ไหม มันใช่เชอรี่ของเราไหมคะลูก เชอรี่แล้วนะคะ ลูกสุดท้ายเป็นอะไรนะ สีม่วงๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นองุ่นสีม่วงๆนะคะลูก เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าเนาะ องุ่นอันนี้ เราก็ค่อยๆมาเรียงกันนะคะ เอาไม่ใช่ แล้วก็ขยับไปขยับมานะคะลูก แล้วก็ต้องขยับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเข้ารูปเข้ารอยของมัน นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ผลไม้เรามี4ชิ้นแล้วนะคะ ที่ครูทำตั้งแต่อันแรกๆเลยนะคะ จะมีองุ่น มีเชอรี่ มีสับปะรด แล้วก็ แตงโมนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงสนุกกับเกมนี้นะคะ โอกาสหน้าเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกิจกรรมเกมการศึกษา Jigsaw ผลไม้ เด็กๆลองทำตามคุณครูเปิ้ลดูนะคะ หาไม้ไอติมที่ทานแล้วนำมาทำตามแบบคุณครู หรือแบบไหนก็ได้ที่นักเรียนต้องการทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งให้คุณครูเปิ้ลดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเปิ้ลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย